สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ มารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นสีเทาสวยๆเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็ราคาเปิดที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยของเราตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้า ก็มาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะค่ะ ข้างหน้ารถนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้า ไฟก็ใสๆเลยเนาะ อ่า มาดูในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กโรงงานเลยค่ะ เดิมๆนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้าเป็นยางดันลอปนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างด้วยนะคะ พร้อมมือจับนะคะ โครเมียม มาดูข้างหลังนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ลูกค้า มาชมในส่วนของตัวรถกันนะคะเรามาชมในส่วนของตัวรถกันนะคะ ตัวรถตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า ทำให้ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ มีวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ให้นะคะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นของทางร้านเราได้เลยนะคะ ทางด้านหน้าเลยนะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางร้านเรานะคะ ก็จะมีของแถมดังนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ พรมกระดุม ฟิล์มกรองแสง มือจับโครเมียมนะคะ ลูกค้ากล้องมองหน้าหลังค่ะ แล้วก็ดูแลฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะ แถมยังรับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะและสุดท้ายเป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คตรวจสภาพรถ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ สำหรับวันนี้แนนขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อแนนมาได้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ